เอาละครับเราก็พบกันในเกม RAN Online นะวันนี้เราจะมาเดินตลาดเล่นนะครับไม่มีอะไรทำนะครับตอนนี้ครับ <laughs> นะครับที่ผมใส่นะครับมีโกะบวกอาจิบิสเขาเรียกเขาเลยอนุบิสเหรอ มั้งช่างนะครับนี่ถอดมารอเลยแบบ หน้าตาดีเทพเลยหนึ่งเก็บ ไปแล้ว เอาละวันนี้จะมาดูราคาสินค้าว่าสินค้าต่างๆราคาเท่าไหร่นะครับ ของความพิเศษนะฮะก็อยู่ที่เราราคานี้ละมั้ง 179M 179 180M กุฏิ5นั่นนะฮะ อ๋อ ก็ ถ้าจะเลือกนะก็ขอให้ดูนานๆก่อนนะ แต่ของแถวนี้ขายแบบประมาณว่าราคามาตรฐานนะ ผมก็รู้ครับราคาเกมแลนด์นี่เขาเอาอะไรแบบเป็นหลักประกันว่าตั้งราคาคนตั้งราคาเท่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับคือใครเป็นคนแบบบอกให้ขึ้นให้ลงนะ ก็คุณสมบัติของอะไรเทมต่างๆครับก็ไปหาเปิดในเว็บช็อปดูได้นะครับผม ในตอนนี้ผมก็เหลืองอบสองอันนะ ก็ ต่อมาดูตัวละครที่ผมเล่นดีกว่าผมเล่น อาชีพนักวิทยาศาสตร์นะครับสายที่ผมเล่นนั่นก็คือสายชีวะนั่นคือสายพราวนี่ครับค่าพราว ส่วนการลงค่า status ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่การที่เล่นพราวนะส่วนมากเขาก็ให้ลงเลือดไปบ้างนะเพราะว่า ค่าพราวมันเป็น ไม่ใช่อันนั้นหรอกแต่ผมเล่นสายป้องกันนี่แหละ คือปกติมันจะค่าน้อยกว่าค่าเด็กนะค่าการโจมตี อะไรต่างๆนานานะครับ ก็โอ้ยทำไมแหลกๆอย่างวะ โอเคครับตอนนี้ก็ อ๋อเรามาดูอะไรดี นี่ครับดูคนแบบเทพๆนะละเมอนี่ โอ้ฝึก10ทั้งตัวฝึก11นะดาบ ครับซึ่งตัวละครผมนะครับชุดบวก9นะครับ ปืนเฟนบวก9นะครับมีแค่นี้นะครับ อ๋อมีแค่นี้เหรอ ไอ้เทพแบบเงินไม่ค่อยมี คือเงินไม่ค่อยมีครับเงินมีแค่นี้แหละ คือไม่รู้จะทำอะไรแบบ อยากแคส อยากเล่นเกมแล้วแบบจะเปิดให้ดู ประมาณนั้นแหละนะ คือบอกเลยว่า ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละ นะ เดี๋ยวผมก็มีคนแค่นี้ ครับงั้นก็ เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันผมเล่นเสร็จแล้วหากใครอยากให้ ผมทำอะไรในเกมอะไรให้ดูก็เดี๋ยว โพสต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ ถ้าผมทำได้ผมจะทำให้ดูถ้าผมทำไม่ได้ก็จะไม่ทำนะ โอเคนะงั้น ไป part หน้าครับผมก็ กรรมไม่ใช่ emotion นะก็ทำได้นะครับเอาไป อ้าวไม่ใช่ โอเคบ๊ายบายนะ มันโยกมาแล้วแต่บ๊ายบายโอเคเจอกัน